Dreambox ร่วมกับธนาคารกรุงศรี Presents สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีเมืองไทยประกันชีวิตถั่วลันเตาอบกรอบกรีน Nat นมเปรี้ยวเมจิไพเกน
กลับมาสู่รายการ Ozoning Fresh อีกครั้งนะครับผม คราวนี้ครับเราจะได้พบกับละครเวทีที่เรียกได้ว่าน่าจะสุดยอดที่สุดเรื่องหนึ่งของประเทศไทยนะครับสำหรับ Fame The Musical ซึ่งเป็นการรวมกันของเหล่านักแสดงมากฝีมือ รวมไปถึงศิลปินจากทั้ง เอ เอฟ และ เค พี เอ็น ด้วยหลากหลายมากเลยทีเดียวครับ ใช่ไหมมีน
ถูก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 
คือ Fame The Musical เนี่ยด้วยความที่มันเป็นละครเวทีที่โด่งดังไปทั่วโลกและครั้งนี้ล่าสุดไทยเราเนี่ยได้ทำการ
คือถูกมาก ใช่ค่ะ
adapt ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย
เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยครั้งแรกนะคะ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเรียกได้ว่า คือใครหลาย ๆ คนที่เป็นคอละครเวทีบรอดเวย์หรือใครที่เคยได้ยินเพลงเนี่ยมักจะอ๋อจากละครเวทีเรื่องนี้นะเพราะว่าแบบเป็น
ครับ ถูกต้อง
เป็นละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่ ซึ่งตอนนี้เรานำมาสร้างแล้วในเวอร์ชันภาษาไทย ซึ่งจะให้เราดูกันเร็ว ๆ นี้นะคะเป็นความภูมิใจของของผู้ชมด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นความภูมิใจของเราที่เป็นส่วนหนึ่งวันนี้ได้มาสัมภาษณ์นักแสดง
ถูกต้อง
Fame The Musical ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่อง Fame The Musical นะคะ ตอนนี้ยังแสดงอยู่ที่ West End ประเทศอังกฤษ
ครับ
และเราก็นำมาทำเนี่ยเป็นเวอร์ชันภาษาไทยโดย Dreambox นะคะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย Fame the Musical นะครับสำหรับคนที่ท่านผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคยรู้จักนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนสอนทางด้านของศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการเล่นละครนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้เห็นเรียกได้ว่ารายการทีวีหรือซีรีส์ต่างๆ มากมายที่มีการเอา Fame the Musical เนี่ยเหมือนจะเป็น reference
ใช่ค่ะ
และนำมา adapt ใหม่ให้มันมีความเป็นปัจจุบันทันสมัยมากขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยเราเลยจะมาเจาะดีกว่านะครับว่าทีมนักแสดงล่าสุด
ค่ะ
ของ Fame the Musical เวอร์ชันภาษาไทยมีใครกันบ้าง และแต่ละคนเนี่ยมากความสามารถกันขนาดไหน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพบกับพวกเขาเลยครับ ทั้ง สี่ คนที่อยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวกันเลยดีกว่า เริ่มจาก
ครับ
ข้างๆดิฉันสีชมพูเลยค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ โรสค่ะ อลิซาเบธ สิทธิเจริญยศ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ Nat ศักดาทรครับ
สวัสดีค่ะ แจนวสุธิดาปุณวัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะ แท็บบี้รัฐาโกกีลานนท์ค่ะ
สวัสดีครับ อินสีว่องไทยครับ
เอ้
ไม่เกี่ยวค่ะ
ย คุณไม่ได้เป็นนักแสดง
เอาเหรอ
Fame The Musical กับเขา
เมื่อกี้ผมดูแถลงข่าวผมก็อินไงผมก็โอ้โห
อิน
ผมนึกว่าเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งมากนะคะ
นะ
ดูแล้วแบบ ได้ดูแบบ
ซาบซึ้งอ่ะปลื้มปริ่ม
ฉันจะได้ดื่มด่ำคือนึกออกว่าฉันจะได้ดื่มด่ำกับ
คืออะไร
production เลิศๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้
ถูกต้อง
ยอยากจะแบบอยากจะดูอยากจะรู้เรื่องราวเพราะว่า นักแสดงเยอะ
ครับ
และแต่ละคนมี
เยอะครับ
character ที่แบบ
วันนี้เหลือสี่สี่คนเอง
คือเขาหนีกลับหมดแล้ว
อ่า เราดึงมาก่อนไงเราดึงมาก่อนสี่คน
เราดึงมาก่อนเราดึงมาก่อน เอ่อด้วยด้วยความที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของโรงเรียน
ครับ
สี่ท่านเป็นนักเรียน
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องแตกต่างสาขากันแน่นอน
ขอบอกกันนะว่าภูมิใจมากที่ได้มาเล่นเป็นนักเรียนอีกครั้ง ในชีวิตนี้
รอมาตั้งหลายเรื่องแม่ไม่จับเป็นนักเรียนสักที
ลดอายุไปสิบปี อ่ะ
ของพี่นัทเล่นเป็นอะไรครับเรื่องนี้
อ่าของนัทเล่นเป็นตัวละครชื่อนิกครับอ่านิกเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีผลงานด้านโฆษณามาก่อนเอ่อแต่ว่าเขาเป็นคนที่รักเอ่อบทละครแบบคลาสสิกพวกเชคสเปียร์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนที่ซีเรียสอยากจะให้คนยอมรับเขาในฐานะนักแสดงจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าไอดอลให้คนกรี๊ดกราดในทีวีไปวันๆอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแบบว่า
ครับผม ครับ อื ม ครับ คำว่าดารา อื ม
มาฝึกฝนฝีมือให้แบบยิ่งแบบว่าคมยิ่งขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ยเก่งยิ่งขึ้น
อืมเลยเข้าร่วมโรงเรียนแห่งนี้
ใช่ครับ
อืมครับ
รู้สึกว่าตรงกับพี่นัทมากเลยอะ
เป็นคนจริงจังมุ่ง
นะ
เออพี่นัทพูดมาแบบที่เขาบอกว่า
มั่น
<laughs> อยากจะพัฒนาตัวเองให้แบบเป็นคนที่มีความ
เออ
เนอะ
สามารถเพื่อที่ไม่อยากให้เป็นไอดอลที่ใครกรี๊ดเฉยๆ
อือหือนี่มันนี่มันเอา ชีวิตพี่นัทไปทำเป็นละครเวทีหรือเปล่าครับเนี่ย
Yeah, that's right.
ชอบจริงๆอ่ะ
ไม่แต่ตอนตอนมา cast บทนี้ก็รู้สึกว่าคือก่อนหน้านี้ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับเฟรมนะครับแล้วก็ได้มา
Fame The Musical
cast บทเนี้ย
ครับ
ก็แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีหลายๆอย่างที่มันคล้ายกับตัวเราก็เลยแบบว่า
อ
ค่ะ
อยากเล่นืมากแล้วก็ดีใจที่ได้ได้รับเล่นบทนี้จริงๆครับอืม
ม ครับผมแล้วสำหรับโรสล่ะครับ
โอ้ยเราต้องบอกว่าจริงๆละครเวทีเรื่อง Fame เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของโรสเลย
ครับผม
ละครเวทีที่ คือมันทั้งท้าทายแล้วก็ทั้ง ดีใจที่ Dreambox ให้โอกาสโรสนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆ
ครับผม
เอ เอฟ ด้วยแล้วก็มัน
อืม
คือโรสเล่นเป็นบทที่ ยาก
คืออะไรอะครับแต่ดูจากชุดนี่น่าจะเป็นมือกลองเนาะ
สำหรับพอสมควร ใช่ก็ชุดก็บอกอยู่แล้วค่ะเป็น
ดูจะเป็น
ดูแมน
อะไรนะพี่
ดูแมน
ดูแมน
ไม่หรอกดูดูก็รู้ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการเต้นบัลเล่
การเต้นค่ะก็คือจะเน้นเรื่องเต้นบัลเล่ต์เยอะมากเลย
ใช่ไหมครับ ครับผม
ซึ่งโรสก็ต้องบอกว่าไม่มีพื้นฐานการเต้นบัลเล่ต์เลยนะคะก็เพิ่งได้มาฝึกที่
อื ม
Dreambox นี้ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ามาเล่นเป็นนักบัลเล่
ค่ะตัวละครชื่อ
ใช่ ไอริสค่ะ
ไอริส
ไอริส แต่เป็น character เป็นยังไงคะเป็นคน
เป็นคนที่ทะเยอทะยาน
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่มุ่งมั่นอย่างเดียวในชีวิตคือบัลเล่ต์
มาที่แท็บบี้กันบ้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นตัวละครอะไรครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะรับเป็นคาเมนดีแอสเป็นผู้หญิง
คาเมนดิอาส
เหมือน
เหมือนคาเมรอนดิอาสไหม
จริง ๆ แล้วเขาเลียนแบบชื่อดิฉันค่ะ
อ๋อครับอ๋อโอเค
เขาเห็นดิฉันเป็นไอดอลมาก่อน
อ๋อแล้วแล้วคำว่าไอดอลเนี่ยด้วยความที่ character เป็นยังไงคาเมนดิอาสเนี่ย
character คือเป็นคนแบบที่พูดเมื่อกี้ คือจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนอีโก้สูง
ครับ
เป็นคนทะเยอทะยาน อยากจะเป็นดาวเด่น
อืม
อยากจะเป็นดารา เป็นแบบ เป็นคนที่จัดเต็มทุกอย่างในโรงเรียนนี้ชีจะเด่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือด้วยความที่อีโก้สูงไม่ฟังใครไม่ฟังใครเชื่อมั่นแต่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อื
ก็
ม
นั่นแหละ
ก็เออ
เรียกได้ว่า ตรงกับแท็บบี้ไหมถามจริงๆ ไม่ตรงเลยใช่ไหม
ไม่อาจจะบอกว่าไม่ตรงเลยก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียว คือด้วยด้วยสิ่งที่ไม่ตรงเนี่ยคือคาเมนเป็นคนมั่นใจ
อ่า ครับ
ในตัวเองสูงในขณะที่แท็บเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจ
ชอบอ่ะ
แล้วสำหรับแจนล่ะครับ
ค่ะแจนก็รับบทเป็นเซเรนาค่ะ
ครับ
เซเรนาแคทส์ซึ่งเขาก็เป็นผู้หญิงหวานๆขี้อาย
อืม ครับ
แล้วก็ มี conflict ก็คือแอบชอบเพื่อนสนิทตัวเองก็คือนิกค่ะ
อื ม
ก็โดยที่เขาก็คิดกับเราเป็นแค่แบบ partner ทำงานอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆตอนหลังก็นะ
อืม ครับ ก็ต้องติดตาม
เดี๋ยวก็ไปดูกัน
นะ
กัน ผมมาชอบทีมชุดนี้จริงๆนะ
ก็ไปดูกัน
ไปดูกัน
ครับ เขาเข้าใจในการจั่วนะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าสำหรับสำหรับ character เนี่ยตัวนี้มันมันมันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเองที่แบบ
ครับ ยังไงครับ
ที่เข้ามานะแบบนะเอ่อ cast FAME นี้อะค่ะ คือทุกคนเนี่ยนักแสดงแทบทุกคนเลยมาจาก แต่ละเวทีใช่ไหมคะเอ่อทั้ง
ครับ
เค พี เอ็น ทั้ง เอ เอฟ อะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีผลงานมาก่อนไม่ได้อะไรก็
ครับ
มันมันคือตรงมากในแง่ที่แบบเออเราเราอายอะค่ะเราขี้อายแล้วเราก็
อืม
มองคนอื่นว่าแบบเขาเก่งมากๆเลยนะอะไรเงี้ยแล้วเราเข้ามาตรงจุดนี้ได้เราแบบเราเราเหมือนฟลุกอะค่ะ
แต่ใน
น้องแจนพี่จะบอกว่าที่หนูได้มาเล่นเรื่องนี้นะนะหลังจาก
ในความเป็นจริงอ่ะเนี่ยเก่งมาก
ใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ใช่หลังจากที่เมื่อกี้ที่ฉันดูคุณตอนแถลงข่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องฟลุกที่หนูได้มาเล่น Fame The Musical มันเป็น
ต้อง
ขอบคุณค่ะ
เพราะความสามารถของน้องแจนนะจ๊ะ
ใช่
ขอบคุณ
จริง
เวทีผมว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ๆไม่ใช่เรื่องไม่
ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเลยเบรกหน้าผมว่าเรามาเจาะกันหน่อยดีกว่าว่ายากง่ายไหมกับการร่วมละครเวที
ใช่ค่ะ
Fame The Musical เพราะว่าเท่าที่เรานั่งดูข้างล่างเนี่ยไม่ธรรมดา
แน่นอนค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับกับเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
จากคนสองคนใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปอ๋ออ๋ออ๋อมันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจอยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมัน ต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจที่ใหญ่มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันดีไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า อยากจะขอโทษที วันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้า ไม่นานคงลงตัว ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิต